CPALL ลง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เรามาดูกันครับ CPALL เนี่ยเคยขึ้นไปทำราคาสูงสุดตอนนั้นเนี่ยนะครับ เก้าสิบ บาทนะครับ เก้าสิบ บาทก่อนที่จะมีวิกฤตโควิดนะครับ แล้วพอมีวิกฤตโควิดปุ๊บตอนนั้น CPALL ก็ลงมาทำโลนะครับบริเวณประมาณสัก ห้าสิบหก ตอนโควิดเนี่ย ห้าสิบหก บาท ตอนโควิดตอนนั้นเนี่ย SET Index เนี่ยต่ำกว่า หนึ่งพัน จุดเนอะเซ็ตลงไป เก้าร้อยหกสิบเก้า จุดนะครับ CPALL ห้าสิบหก แต่ปัจจุบันตอนนี้ครับ CPALL ราคาตอนนี้นะ สี่สิบสามจุดเจ็ดห้า ตอนที่ต่ออัดวิดีโออยู่เนี่ย สี่สิบสี่ บาทเลยประมาณเนี้ย เฮ้ยมันต่ำกว่าตอนโควิดอีก เกิดอะไรขึ้น CPALL เกิดอะไรขึ้น เราไปดูตัวงบการเงินครับ งบการเงินเนี่ยปี หกสี่ นะครับกำไรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้าน พอปี หกห้า กำไรทรงตัวนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้าน พอปี หกหก กำไรกลับมาเติบโตละโดดเด่นนะ เติบโตไปที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าล้าน พอปี หกเจ็ด โตเด่นอีกนะ เป็น สองหมื่นห้าพัน กว่าล้าน แล้วพอมาปีนี้ปี หกแปด เก้า เดือนหรือว่า สาม ไตรมาสกำไรประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ล้าน ถ้าคิดคร่าวๆเนี่ยปีนี้กำไร CPALL ทั้งปีของปี หกแปด กำไรมีโอกาสอยู่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน ล้านแถวๆนี้ ก็ยังเติบโตอยู่แต่ว่ามันอาจจะเติบโตน้อยลง เติบโตลดลง ไปดูตัว อาร์ โอ อี ครับ จาก สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ปัจจุบันก็ขึ้นมา ยี่สิบสอง ดูดีนะ อาร์ โอ อี ใช้ดูคุณภาพของกิจการ ตอนนี้ ยี่สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ มันคือกำไรเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นหรือกำไรเทียบกับเงินลงทุน หมายความว่าถ้าเราเอาเงินไปลงใน CPALL หนึ่งร้อย บาทเนี่ยนะครับ ปีนึงผ่านไปกำไร ยี่สิบสองจุดสาม จริงๆถือว่าดี ถือว่าเยอะ แล้วแนวโน้มก็เพิ่มขึ้น อัตรากำไรสุทธิหรือ Margin เนื่องจากว่าเป็นค้าปลีกเนี่ย CPALL อาจจะ Margin ไม่ได้สูง ปัจจุบันคือ สามจุดหนึ่งหนึ่ง แต่ สามจุดหนึ่งหนึ่ง เนี่ยถ้าเราเทียบกับ ในอดีตเคยประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะเคยประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเป็น สาม นี่ Margin ดีกว่าเดิมประมาณแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ มันก็ไม่ได้ดูแย่เนาะ ไปดูบรรทัดนี้ครับ นี่แหละ ความจริงมาตรงนี้ครับ พี อี ปี หกสี่ พี อี ห้าสิบสาม เท่า แต่อันนั้นอาจจะบอกยังเป็นปีโควิดอยู่ แต่พอมาปี หกห้า ครับ พี อี สามสิบหก เท่า คือ CPALL เนี่ยอยู่ในกลุ่มค้าปลีก แล้ว CPALL ก็เป็นผู้นำในกลุ่มค้าปลีก อาจจะบอกว่าเป็นอันดับหนึ่งโนหนึ่งเลยก็ได้สมัยก่อนเดิมทีเนี่ยกลุ่มค้าปลีกและตัว CPALL เนี่ยเขาได้ค่าพรีเมียมสูงมาก ค่าพรีเมียมคือ พี อี อ่ะ คือ พี อี สูง พี อี แพงเพราะอะไร เป็นบริษัทที่คุณภาพดี ก็เลยเหมือนกับราคาแพง เหมือนของดีก็แพงอะไรประมาณนี้ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเทรดกันประมาณนี้ พี อี สามสิบห้า เท่าบวกลบ สามสิบสอง สามสิบห้า สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สี่สิบ เท่ายังมีเลย แต่ปัจจุบันเนี่ย พี อี เหลือ สิบสี่ เท่า เนี่ยแหละ พี อี มันหายไปมากกว่าครึ่งหนึ่งอ่ะ เพราะฉะนั้นราคาหุ้นเนี่ยมันก็เลยจาก เก้าสิบ เนี่ยลงมาเหลือ สี่สิบสี่ ทั้งนั้นที่จริงๆกำไรมันไม่ได้แย่มีการเติบโตด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหุ้นที่ได้ พี อี สูงๆ ต้องระวังถ้าอนาคตกำไรโตน้อย มันอาจจะโดนลดลงครับ